สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปออนทัวร์ที่ เดอะริมน้ำรีสอร์ทนะครับ ที่ราชบุรีเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้คือ แพที่ผมไปตกเมื่อ คลิปที่แล้วเนี่ยคือตอนนี้เขาไม่ได้ให้ตกแล้วนะฮะ เขาให้ตกที่บ่อนอกนะผมก็เลย จะไปลองดูครับว่าที่บ่อนอกเนี่ยมันจะมีตัวกินเหยื่อดีหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน ตอนนี้ผมกำลังเดินทางอยู่นะฮะตอนนี้ก็บ่าย สองโมงกว่าแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะถึงสักบ่ายสามนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับก็ถึงที่ เดอะริมน้ำรีสอร์ทแล้วนะครับ ก็เป็นที่พักนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่ห้าร้อยใช่ไหมหนอ หกร้อย อ่า ตรงที่ผมตรงนี้เป็น ห้องละหกร้อยนะครับ อยู่ติดกับพูลวิลล่านะครับ เล่นน้ำได้นะ เดี๋ยวผมจะตกปลาอยู่โซนนี้แหละ นี่แหละตรงนี้แหละ ปล่อยเหยื่อทิ้งไว้ครับก็เดี๋ยวผมไปประกอบอุปกรณ์นะ ก็เดี๋ยวนั่งดูอาการปลาไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามี ปลานกกระสาบหรือปลาเข้าเดี๋ยว เราก็ลงตกครับ
ไปดูลุงกินกุ้ง เปิดกล้องครับ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นลูกปลาชะโดนะครับ
<laughs>
ติดอะไรครับ ปลาฉลาดนี่หว่า ยุ่งเหรอ อ๋อ เออเออเออ นี่มาแล้ว โอ้ ปลาเตา อีกแล้วมาเป็น ปลาตองปลาแล้วแขก ปลาตอง นี่ไงนี่เป็นปลาเห็ดเมื่อกี้นี่แหละ ที่พี่บอก แต้มแรกครับตะโกครับ ครับคุณผู้ชม ตอนเช้าก็ได้เป็นตะโกกสองแต้มนะ นี่ครับสองตัวนี้ ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยนะครับ นี่นะ หยิบมันปล่อยไป เดี๋ยวจะเอาลงไปให้ตา เนาะเอารวมให้ให้ลุงเลยเนาะ สองตัวแล้วก็เนี่ยเป็นอันนี้เป็นผลงานของเมื่อคืนครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นชะโดไซส์เท่านี้นะคุณผู้ชม อันนี้คือที่ที่เอาเอา ขึ้นมาด้วยเนี่ยคือมันกินลึกนะกินจนเบ็ดขาดนะขาปากเลยข้างใน นะแล้วก็จะเป็นพวกปลาขยงใบข้าวนะ พวกนี้กินลึกหมดนะผมก็เลยไม่ได้ปล่อยนะ ก็ ก็เลยต้องเก็บนะ สองตัวนี้เอากลับด้วยนะ ให้ลุงข้างห้อง ก็เป็นที่ ที่เดอะริมน้ำรีสอร์ทครับเป็นบ่อหน้านะ เพราะว่าบ่อในเขาไม่ได้ให้ตกนะครับเป็นของ ค่ายลูกเสือเขาใช่ไหม อันนี้เขาเห็นว่าได้ปลาเยอะเขาเลยไม่ให้ตกนะครับให้มาตกได้แค่บ่อข้างนอกนะครับ ก็ถือว่า รอดแห้วนะแต่ไม่ได้ปลาใหญ่ มีบางท่านที่มาตกนะครับก็ได้เป็นพวกปลาบึกใช่ไหม ที่ก็ได้ไปเป็นปลาบึกแต่ว่า ก็แล้วแต่คน ถนัดนะในการตกของผมก็ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยตกพวกปลาสวายปลาบึกอยู่แล้ว <coughs> ก็ไว้โอกาสหน้านะครับไปติดตามกันว่าผมจะไปออนทัวร์ที่ไหนนะสำหรับที่นี่นะก็ผมมา test ให้ดูแล้วก็ปลาใหญ่ไม่เข้านะครับ ก็ได้ ข้อมูลมาว่า ปลาค่อนข้างที่จะเข็ดเบ็ดนะครับจากบ่อนอกที่นะเพราะมีคนมาตกบ่อยมากนะ แล้วก็ชะโดเยอะนะ โอกาสหน้าไปพบกันว่าผมจะไปไปออนทัวร์ที่ไหนนะสำหรับ อี พี นี้ผมก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับ พบกัน อี พี หน้าครับ